สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 26 มิถุนายนปี 66 เนาะวันจันทร์นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 74 76 79 471 693 749 476 จับคู่ก็ 4 7 7 4 6 9 9 6 9 7 7 9 เนาะ 4994 จับคู่ลุ้นเอานะคะ ถ้าเป็น 6 ก็ 60 61 62 64 67 69 90 91 92 93 96 97 เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 33 ก่อนเด้อ 33 34 36 37 39 60 61 62 64 67 69 763 477 776 476 นะคะ 36 63 47 74 46 64 67 76 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อแต่ละแนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ